สวัสดีค่ะ ครูยุ้ยสอนคอมนะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะสอนการใช้โปรแกรม PowerPoint ในการสร้างเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 กันนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วคลิก All Program ไปที่ Microsoft Office 2013 นะคะ เมื่อเจอแล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็หาโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 นะคะ ที่มีตัวไอคอนตัว P สีส้มๆนะคะ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลเพื่อจะเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 เข้ามาใช้งานนะคะ ให้นักเรียนคลิกเปิดเอกสารงานนำเสนอเปล่านะคะ ดับเบิลคลิกเปิดเลยค่ะ เมื่อเปิดมานะคะ กล่องข้อความนี้เราไม่เอานะคะ คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะคะ ให้เหลือแค่แผ่นว่างๆนะคะ ทีนี้นักเรียนยังจำการออกแบบนะคะ หรือการดีไซน์สไลด์นะคะ นักเรียนไปที่เมนูคำสั่งออกแบบหรือคำสั่งดีไซน์ ให้นักเรียนเลือกรูปแบบนะคะ มาหนึ่งรูปแบบ คลิกเลือกนะคะหน้าสไลด์แรกนะคะ ให้นักเรียนตั้งเป็นหัวข้อเรื่อง สมมุติว่าวันนี้เราจะทำเกี่ยวกับเกมทายปัญหาอะไรเอ่ยนะคะ นักเรียนไปคลิกที่คำสั่งเมนูแทรกหรือเมนู Insert นะคะ ไปที่คำสั่ง Word Art หรืออักษรศิลป์ เลือกรูปแบบอักษรศิลป์มาหนึ่งรูปแบบ พิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ เกมทายคำถามอะไรเอ่ยนะคะเรียนสามารถคลุมข้อความกลับไปที่หน้าแรก เพื่อที่จะออกแบบรูปแบบข้อความนะคะ ขนาดให้เหมาะสมกับหน้าสไลด์นะคะ สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะคะทีนี้ถ้าหากจะเพิ่มเติมอะไรนักเรียนก็สามารถตกแต่งในหน้าสไลด์ให้สวยงามนะคะ เช่น คลิกคำสั่ง insert หรือแทรกนะคะ ไปที่คำสั่ง Shape หรือรูปร่างนะคะ เลือกรูปร่างมาหนึ่งรูปร่างแล้วก็ลากเลยนะคะ สามารถตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเปลี่ยนสีก็ได้ นะคะ จะไล่ระดับสีก็ได้ นะคะ หรือจะเลือกขนาดเส้นก็ได้ นะคะ จะเลือกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมใส่เงา นะคะ ใส่การนูน ยกนูน ก็ได้นะคะ เพื่อจะบอกว่าถ้าเริ่มคำถามแล้วให้คลิก ใช่ไหมคะ ไปคำสั่งเมนู Insert เหมือนเดิม นะคะ เมนูแทรก Word Art อักษรศิลป์นะคะ เลือกอักษรศิลป์มา แล้วหลังจากนั้นนะคะ พิมพ์ข้อความเก๋ๆน่ารักก็ได้ อย่างเช่น พร้อมแล้วคลิกเลย นะคะ นี่ก็จะเสร็จในสไลด์แรกนะคะ ทีนี้ต้องการเพิ่มสไลด์2นะคะ คลิกขวาใต้สไลด์1คลิกคำสั่งสไลด์ใหม่หรือ New Slide นะคะ ก็จะได้สไลด์ที่2เพิ่มขึ้นมานะคะ เอาเมาส์คลิกลบกล่องข้อความออก นะคะ เอาเมาส์คลิกลบกล่องข้อความออก เพราะเราจะสร้างเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สมมติว่าในใจตอนนี้ตั้งคำถามไว้แล้วนะคะ ไปคลิกคำสั่ง insert แทรกนะคะ คลิกคำสั่ง Word Art อักษรศิลป์นะคะ เลือกรูปแบบอักษรศิลป์มา พิมพ์เลยค่ะว่าข้อ1อยากจะถามว่าอะไร เช่นถามว่าอะไร เอ่ย 4 ตีนเดินมา หลังคา มุง กระเบื้อง สมมตินะคะนักเรียนสามารถจะตั้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ ลากไปไว้ณจุดที่สมควรที่จะวางและเหมาะสมนะคะ สามารถตกแต่งตัวอักษร สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะคะ ทีนี้ช้อยจะมี4ช้อย นะคะ เรามาทำตัวเลือกนะคะ โดยที่ไปคลิกคำสั่ง insert หรือแทรกนะคะ มาที่คำสั่ง shape หรือรูปร่าง นะคะ เสร็จแล้วเลือกรูปร่างมา1รูปร่าง แล้วแต่ว่าจะเลือกรูปร่างแบบไหนนะคะ คลิกลาก คลิกลากนะคะ เสร็จแล้วเราอยู่ที่เมนูคำสั่งรูปแบบนะคะ ให้นักเรียนมาที่คำสั่ง เติมสีรูปร่างนะคะ ที่มีถังสีอยู่ด้านหน้า คลิกลูกศรชี้ลงนะคะ ให้เลือกว่าเป็นไม่เติมหรือ no fill นะคะ ส่วน outline เส้นนะคะ ให้มาเลือกขนาดเส้น เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นปานกลาง หรือเปลี่ยนสีเส้น นะคะ จะใส่เงาเพิ่มเติมก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ได้นะคะ จะใส่ยกนูนหรือเปล่า นะคะ เลือกได้นะคะ ทีนี้เมื่อตกแต่งสวยงามแล้ว1อัน 1 รูปร่าง เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำแบบนี้อีก 3 รูปร่าง มันจะเสียเวลานะคะ นักเรียนคลิกขวาที่รูปร่าง เลือกคำสั่งคัดลอก นะคะ แล้วคลิกขวาอีกครั้งเลือกคำสั่งวางนะคะ ก็จะเป็น 2 อันละ คลิกขวาวางอันที่ 3 คลิกขวาวางอันที่ 4 เสร็จแล้วนักเรียนลากออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะจัดพื้นที่วางให้กับมัน นะคะ นักเรียนจะเห็นสังเกตว่าเวลาวางจะมีเส้นปะสีแดงเกิดขึ้น นั่นหมายความว่ามันเล็งตำแหน่งเฉพาะให้กับเราแล้วว่าตรงกันหรือเปล่า นะคะ ลากมาวางให้ครบทั้ง 4 อัน เสร็จแล้วเราจะพิมพ์กขคงเฉลยลงไปนะคะ วิธีการก็ไปคลิกคำสั่งเมนู Insert หรือแทรกอีกครั้งหนึ่ง คลิกคำสั่งอักษรศิลป์หรือ Word Art นะคะ เลือกรูปแบบมานะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะกอไก่อะไรเอ่ยสีตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องสมมติว่ากอไก่ตอบ ไก่ นะคะ ลากมาไว้ที่กอไก่ควรจะอยู่ นะคะ เพิ่มเติมหน่อยนึง ตกแต่งหน่อยนึง นะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกขวา คัดลอก คลิกขวา วาง วางนะคะ คลิกขวา วาง นะคะ แล้วก็คลิกขวา วางอีกครั้งหนึ่งให้ครบนะคะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนข้อความแค่นั้นเองค่ะ ขอไข่ตอบอะไรดีคะ ตอบกระต่ายสมมุตินะคะ คอควายตอบ ไหนนะคะ เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ คอควายตอบ ตอบเต่า งองูตอบอะไรคะ งองูตอบ ถูกทุกข้อ ส่วนมากเวลาเจอโจทย์จะเจอโจทย์แบบนี้ แล้วเราจะตอบข้อนี้ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมคะ ถูกทุกข้อ นะคะ จัดลากให้เหมาะสมนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะ เรารู้แล้วว่ากคอควายถูกข้ออื่นผิด เรามาใส่เครื่องหมายกากบาทในข้ออื่นกันนะคะ วิธีการนะคะ ถ้านักเรียนสามารถไปหารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดมาได้ก็จะสวยงามนะคะ แต่ในที่นี้จะสอนแบบไม่ ไปหารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตมา จะใช้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในโปรแกรมนะคะ เรียนก็ไปคลิกคำสั่งเมนู Insert หรือคำสั่งแทรกนะคะ คลิกรูปร่าง นักเรียนคิดว่ารูปร่างไหนที่สามารถเอาไปดัดแปลงเป็นเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายผิดได้คะ สมมติว่าเครื่องหมายคูณนะคะ คลิกแล้วเมาส์ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ลากวางให้มันพอประมาณ นะคะ ให้มันพอดีสวยงาม ส่วนมากถ้าคุณครูตรวจการบ้านนักเรียนแล้วคลิกแล้วก็ว่าข้อนี้ผิด นะคะ ส่วนมากจะเป็นสีอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ มาที่ถังสีเติมสีรูปร่างกำหนดให้เป็นสีแดง นะคะ เติมกำหนดเป็นสีแดง จะตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ จะเส้นหนา เส้นเล็ก เส้นเอียง เส้นใหญ่ นะคะ สีเส้นจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ใส่เอฟเฟกต์ใส่เงาหน่อยนึง ก็แล้วแต่นักเรียนแล้วแต่ความชอบนะคะ ทีนี้มันมีข้อผิดถึง3ข้อ เราไม่ต้องมาลากถึง3รูปร่างด้วยกัน แค่ค่ะ คลิกขวา คัดลอก คลิกขวา วาง คลิกขวา วาง แล้วก็ไปวางข้อที่ผิด ใช่ไหมคะ ไปวางข้อที่ผิดนะคะ ส่วนคอควายถูกนะคะ นักเรียนไปที่คำสั่งแทรกเหมือนเดิมค่ะ รูปร่าง เครื่องหมายถูก นักเรียนคิดว่า จะ เอาเครื่องหมายไหนที่เป็นตัวแทนของเครื่องหมายถูกได้บ้างนะคะ สมมติเราเอาเครื่องหมายนี้นะคะ สมมตินะคะ มาลาก เป็นเครื่องหมายถูก ลากได้ไหมเอ่ย ลากไม่ได้ไม่เอานะคะ เราไปเอาเส้นตรงมาดีกว่านะคะ แทรกรูปร่าง นะคะ เลือก เส้นตรงมาหนึ่งเส้นหรือเลือกเครื่องหมายลบก็ได้ค่ะ ลาก นะคะ แล้วเราก็เฉียง เพราะเครื่องหมายถูกมันจะเฉียงใช่ไหมคะ โอเค นะคะ ถูกนะคะ ตกแต่งให้เงาให้อะไรมันนิดนึง นะคะ เติมเอฟเฟกต์เติมยกนูน เติมอะไรคะ เติมเงา แล้วแต่นักเรียนจะเล่นนะคะ สมมติว่าแต่ถ้านักเรียนไปหารูปในอินเทอร์เน็ตมาก่อนจะน่ารักกว่านี้นะคะ อันนี้สอนให้เรียนรู้ก่อนนะคะ ทีนี้มาถึงข้อขั้นตอนสำคัญก็คือการใส่เอฟเฟกต์หรือการใส่คำสั่งให้มันนะคะ วิธีการนักเรียนไปคลิกที่เมนูคำสั่ง Animation หรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ แต่นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้ด้านขวามือของนักเรียนในเครื่อง คอมพิวเตอร์ในหน้าจอจะยังไม่มี เครื่องมือ นะคะของภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้เรียนมาที่คลิกที่ Animation Pane หรือบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะคะ ด้านขวามือก็จะเกิดเครื่องมือขึ้นมานะคะ ทีนี้มาทำในข้อกอไก่ก่อนนะคะ คลิกเครื่องหมายกากบาทในข้อกอไก่นะคะ ใส่ Animation ปรากฏ นะคะปุ๊บ นะคะ จะมีเลข1ขึ้นมาแสดงว่าเราทำไปแล้ว1อันนะคะ1อัน ด้านขวามือจะมีแถบสีส้มขึ้นมานะคะ คลิกเครื่องหมายลูกศรชี้ลง1ครั้ง เลือกเมนูคำสั่ง timing หรือคำสั่งกำหนดเวลานะคะ ด้านบนไม่ต้องใส่ใจนะคะ ใส่ใจแค่คำสั่งด้านล่างสุด trigger นะคะ แล้วเลือก คำสั่งที่2นะคะ เริ่มเอฟเฟกต์เมื่อคลิก นะคะ เรามาดูว่าข้อกอไก่เราเขียนว่ากอจุดไก่ใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าให้มันสัมพันธ์กันกอจุดไก่ นะคะ แล้วก็ตกลง เช่นเดียวกันทุกข้อทำเหมือนกันนะคะ ข้อขอไข่ก็คลิกที่รูปภาพ รูปร่างใส่เอฟเฟกต์ให้กับมันนะคะ ด้านขวามือมีแถบสีส้มเพิ่มขึ้นมา คลิกลูกศรชี้ลง ไปคำสั่ง timing การกำหนดค่าเวลา trigger เริ่มเอฟเฟกต์ตรงที่ไหน ตรงขอไข่กระต่าย ก็มาเลือกนะคะ ขอไข่กระต่าย แล้วก็ตกลง นะคะ ถามข้อคอควาย ใส่แอนิเมชันนะคะ ใส่ค่า timing ให้กับมัน trigger นะคะ เอฟเฟกต์เริ่มตรงไหน เริ่มที่คอควายต่อเต่า คอควายต่อเต่านะคะ ตกลง แล้วก็มาที่งองูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่แอนิเมชัน นะคะ คลิกลูกศรชี้ลง คลิก timing กำหนดค่าเวลา trigger นะคะ แล้วเริ่มที่งองูถูกทุกข้อ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำสั่งเดิมๆทำเหมือนเดิม นะคะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการของการสร้างนะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการของการสร้าง ทีนี้เรา มารีวิว มามุมมอง มาดูตั้งแต่ต้นจนจบ คลิกปุ๊บ นะคะ เกมคำถามอะไรเอ่ย พร้อมแล้วคลิกปุ๊บ ข้อ1อะไรเอ่ย สี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง ตอบข้อไหนดีคะ สมมุติว่าเด็กอนุบาลตอบข้ององู อุ้ยผิดค่ะ ให้ตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ตอบข้อควาย เต่าถูกต้องค่ะ เอาปรบมือหน่อย เรียบร้อยค่ะ ค่ะ และนี่คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ในโปรแกรม PowerPoint นะคะ สามารถมาปรับปรุงนำเสนอรูปแบบในการสร้างแบบทดสอบได้ค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ และอย่าลืมทบทวนตรงไหนขาดเหลือบกพร่องยังไง ติดต่อติดถามครูได้นะคะ